กูอยู่ที่ไหนกันเซเว่นอีเลฟเว่น กูมาทำที่อะไรกัน กูมาป่วนเข้า นี่คือเซเว่นแต่กูยังทำตัวตลกโกกากว่าดีพนักงานครับวันนี้ผมเมามากเลยพี่ ครับเอ้ยใครอย่ามองผมผมเป็นเด็กต่างถิ่นอย่ากระทืบผม ผมกวนตีนอย่างนั้น เย้พวกเรามันฮีโฮป เล่นแถวแคนตาเชีย เวนแฮฟเวทเทนสพนักงานสุดสวยน่ารักคนหนึ่งอย่ายืนซีหนึ่งมันลำบากใช่ไหมผมรู้ผมเข้าใจ คุณต้องรับผิดชอบเรื่องเงินของคุณ แต่คุณไม่ต้องท้อนะเข้าใจไหมมีพนักงานอย่างผม ผมล้อหลอกนะครับ พี่น่ารักดีนะครับ นะครับโดนครับ แต่เสียงนี้ไม่ใช่เสียงกู ถ้าแฟนกูเห็นกูคงตาย ครับผม เฮ้ยพนักงานมีสีสันขึ้นมาทันทีกับกะดึกที่ต้องเลิก6 โมงหรือ2 ทุ่ม เหนื่อยกันเหลือเกิน เงินเดือนก็น้อย ชิบหายจบป.ตรีเฮียเย็ดแม่เงินเงินก็น้อย กูเรียนอยู่ปวส ใช่ไหมดนใช่ไหมเซฟ เย็ดแม่เศรษฐกิจมันย่ำแย่ แต่กูก็ยังมีเงิน โอ้เย็ดแม่เจ๊งเลยกองกู